เฮียเหมาเก๋าเกมหน้าช่อง YouTube กลับมานะครับเป็นประจำทุกวันละฮะวันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์กันเนี่ยฝากไว้ด้วยกับ ไลน์ แอดครอบครัวของเรานะครับที่ แอท ไซน์ เอ็ม เอ็ม สองศูนย์สองสี่ นะครับสอบถามแนวทางฟุตบอลได้หรือว่าอยากรับโปรโมชั่นก็ดีนะครับสามารถแอดไปได้ที่ แอท ไซน์ เอ็ม เอ็ม สองศูนย์สองสี่ ไลน์ Official ของเรานะครับเริ่มต้นคู่แรกวันนี้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวสต์แฮมเนี่ยไม่มีสกอร์มาสามเกมติดนะครับแถมเกมล่าสุดโดนฟอเรสต์จัดหนักไป สองศูนย์ ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับเกมล่าสุดกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับเล่นค่อนข้างดีครับเสียประตูไปเพียงแค่ลูกเดียวแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้เวสต์แฮมต่อปอนะครับ ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะซื้อเกมรับครับคงไม่ปล่อยให้เวสต์แฮมเนี่ยทำประตูง่ายๆนะครับจบเกมคาดว่าน่าจะแบ่งกันคนละแต้มสำหรับคู่นี้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ดทำกำไรครับคู่ต่อไปจากศึกเกาโชซิเรียอิตาลีนะครับโรม่าเจอกับโตริโน head to head คู่นี้เนี่ยโรม่าดูดีกว่านะครับประกอบกับผลงานในบ้านที่ถือว่ายังวางใจได้ครับแพ้มาแค่เกมเดียวจากสิบนัดล่าสุดในขณะที่โตริโนครับเพิ่งโดนลาซิโออัดเละคาบ้านมา สองศูนย์ นะครับน่าจะเสียความมั่นใจไปอยู่พอสมควรประกอบเกมนี้เนี่ยหลังเจ็บไปสามตัวนะครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้โรม่าไม่ได้สูงมากครับครึ่งลูก ศูนย์จุดห้า เกมนี้เชื่อว่าโรม่าเอาอยู่ครับกับเกมในรังเหย้าของตัวเองนะครับกับโจทย์ที่เปิดออกมาราคาไม่ได้แพงเกินไปนะครับคู่นี้อยู่ฟันธงที่โรม่าครับไปต่อกันที่คู่ของฟิออเรนติน่าเจอกับลาซิโอครับจากสถิติ head to head สองเกมล่าสุดในบ้านที่ฟิออเจอกับลาซิโอนะครับพวกเขาแพ้รวดมาทั้งสองเกมครับแถมฟอร์มห้านัดที่ผ่านมาอาการยังหนักคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างลาซิโอครับเกมนอกบ้านล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปเอาชนะโตริโนมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยก่อนไหลเปิดมาให้ฟิออที่ ศูนย์จุดสองห้า ไม่ถึงหนึ่งลูกครับเกมนี้เชื่อว่าลาซิโอเนี่ยหวังแบ่งแต้มเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่านัดหน้าพวกเขาต้องไปเจอกับงานหินอย่างเอซีมิลานครับคู่นี้อยู่รองลาซิโอทำกำไรชัวร์ครับต่อเนื่องกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับคิโรนาเจอกับราโยบาเยกาโนครับคิโรนาตอนนี้เนี่ยร่วงมาอยู่อันดับสามนะครับเจอบาซ่าแซงไปเรียบร้อยนะฮะซึ่งฟอร์มเกมล่าสุดเนี่ยถือว่า drop ลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแพ้สามเกมติดแล้วสำหรับคิโรนาในขณะที่ราโยครับเกมล่าสุดเนี่ยต่อกรกับเรอัลมาดริดได้สวยงามครับยันเสมอมาได้ หนึ่งหนึ่ง ด้วยรูปเกมที่ดูดีแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเนี่ยเปิดมาให้คิโรนาต่อสูงครับหนึ่งลูกเลยทีเดียวนะฮะเชื่อว่างานนี้ราโยเปิดหน้าแรกแน่นอนนะครับแถมแนวหลังตอนนี้ของคิโรนาเนี่ยน่าจะกำลังมีปัญหาครับราโยมีโอกาสทำประตูได้อย่างน้อยหนึ่งลูกสำหรับเกมนี้นะครับคู่นี้อยู่รองราโยน่าจะทำกำไรครับไปกันที่อีกหนึ่งคู่จากศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับโคเวนทรีเจอกับแมนสโตนยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ชื่อชั้นห่างกันค่อนข้างมากครับแต่เกมลีกล่าสุดเนี่ยโคเวนทรีเพิ่งพลาดท่าแพ้เปรสตันคาบ้านมา สามศูนย์ นะครับเกมรับน่าจะกำลังมีปัญหาครับแถมเกมนี้พวกเขาได้พักน้อยกว่าน่าจะเหนื่อยหน่อยนะฮะโจทย์ก่อนไหลแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้โคเวนทรีที่สูงเลยครับ สองจุดสองห้า งานนี้ชื่อว่าผู้มาเยือนเนี่ยคงเน้นเกมรับเป็นพิเศษนะครับโคเวนทรีน่าจะเอาชนะได้แต่ไม่น่าเกินสองลูกนะครับคู่นี้ขออยู่รองกับแมนสโตนยูไนเต็ดครับปิดท้ายกับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกบาวิสตาเจอบราก้านะครับเกมนี้เชื่อว่าบราก้าเนี่ยต้องการรักษาพื้นที่อันดับ top four ไว้ฮะในขณะที่บาวิสตาเนี่ยฟอร์มห้าเกมล่าสุดอาการยังหนักครับคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวโดยโจทย์ก่อนไหลเนี่ยนะครับเปิดมาให้บราก้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับแฮนดิแคปเอเชีย เชื่อว่าด้วยเงื่อนไขที่ไม่ได้สูงมากแบบนี้ประกอบกับเกมเยือนของบราก้าเนี่ยยังพอถูไถไปได้ครับ งานนี้เชื่อว่าผู้มาเยือนอย่างบราก้ามีโอกาสปิดเกมเก็บ สาม แต้มเต็มครับ คู่นี้ใส่เดี่ยวไปได้เลยครับที่ Sporting Braga หก คู่ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการช่วยตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครอยากได้ข้อมูลสำหรับลีกอื่นๆเพิ่มเติม แอดมาสอบถามได้นะครับที่ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สองศูนย์สองสี่ สอบถามได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับรวมถึงคุณจะได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นพิเศษตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้กับช่องเฮียเหมาเก๋าเกมนะครับติดตามแฟนเพจด้วยนะครับมีให้บอลสกอร์สูงรวมถึงบอลจัดชุดเป็นอัลบั้มไว้นะฮะส่วน TikTok ฟังแบบฉบับย่อได้นะครับสามช่องทางของเฮียเหมาเก๋าเกมครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ